ในการนั่นเกาะกระเทิบน้อย ทางไอ้แก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไอ้แก้วป้ายมันนี่เออใหม่เนาะ ใหม่พอดีเลย ปิดจ็อบบัดนี่
มาใหม่มาเฮ็ดใหม่ไปเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาสัญญาสำเร็จเลยสิไปหาซื้อกินกาแฟก่อน
เออ อ้าวพี่น้องสามเล็ดเนาะเย
เบิ้ง
่
ว่าเช็ดช่วยไอ้แก้วได้รางวัลเชยได้แก้วเฮา
เออเอา
โอ้ยยังดีแล้วหน่อยแก้วเนาะ
โดย
อืม
แขกผู้รับเชิญ
เอาพี่น้องเอ้ยกะเป็นรางวัลเงินสดอยู่เนาะ
แม่
ห้าร้อยกีบ <laughs> ก็สิว่าแล้ว
เอา
กะบ่มีหยังหลายกะนำใจจากแม่ตู้ ยู เอส เอ เด้อ
โดย
ที่ว่าเพิ่นให้ช่วยทางอันหลังคาอันเฮ็
แมน
โดย
ดอันทางชุมเจ้า
โดย
ก็เป็นรางวัลอันปลอบใจสำหรับอัน
โดย
อันครอบครัวขยัน
เอาเจ้าปะเจ้าเว้าก่อน
เอาพระเจ้าอวยพรก่อนเฮาก็อวยพรน้ำลังเนาะ
เอออย่า ว้าวติล่ะ
เออ อ่ะ
ขอบใจเด้อแม่ตู้แม่ตู้ทางใดวะ
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
อืม
ขอให้
โดย
รวยๆขอให้ได้เงินหลายๆกว่านี้อีก
โดย
อ่า
อ่
สาธุ
สาธุ
าเอา
สาธุ
เอาเอาเอา
มาทางเฮาอีก
เอาเออสาธุอ่า
สาธุเอาสา
อ๋อสาธุเอา
อันนี้อ่าสาธุอีกสาธุอีกดินั่งดิเดี๋ยวเร็ว
สาธุดีๆลูก เด้ง
นั่งดีๆลูก
อ่า
นั่นให้แม่เบิ่งด้วยลูก
เออนั่งเร็ว
อืมให้แม่เบิ่งดูลูก
เอาเอานอบนอบลูกนอบ
เอา นบ
เด้อทางเฮาก็สิอวยพรให้เพิ่นเนาะ
นอบ
โดยโดยโดย
ก็คือทางบ่าวสัญญานี่ก็เฮ็ดช่วยเพิ่นก็ดีใจหลายพี่น้องทาง
โดยแมน
เอฟ ซีทั้งหลายเนาะก็คือเฮาก็สิมีแต่คำอวยชัยให้พรแม่นบ่อ้าย
แมน แมน
ถ้าว่าสิให้ก็บ่มีหยังนอกจากมะม่วงทางหลัง
โดย
เออแมน
แม่นบ่
ไอ้ถ้าบ่มี
คันบ่มี เอฟ ซีผู้ใหญ่ช่วยนี่โอ้
อะอายสัญญาเฮ็ดกับบ่ได้อยู่แล้วเออเฮาก็
คอยเป็นน้องคอยเป็นน้องจะเป็นอ้าย
อืม
เอาพี่น้องเฮาก็สิอวยชัยให้พรทางแม่เพิ่นจากยู
เพิ่นอวยพรให้ก่อน
เอส เอ แม่นบ่บ่ละ
เออแม่ตู้ ยู เอสเอ
สาธุเด้อแม่เด้อขอให้โศกใหญ่เข้าโศกใหญ่มหาศาลคันมีการมีงานอย่าตำลงให้สูงวิวให้เป็นคิ้วเป็นขันบ่มีวันสิต่อยต่ำคันมีการมีงานทำให้ได้ยศเลื่อนชั้นทวีขึ้นอยู่บ่เศร้าเด้อแม่เด้อขอให้โศกใหญ่เข้าก็มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อพ่อเด้ออย่าสู่มีความทุกข์เบียดเบียนตัวเจ้าขอให้เงินคำเข้าให้ไหลมากคือน้ำแกงให้อีแม่นางนับแต่แบ่งแรงเศร้านับบ่ไหวพุ่นเด้อสาธุ
สาธุแม่
สา
ยินเสียงกระสี
จังหน่อยสิแลกกบให้เบิ่งเบิ่ง เด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ ในการอันปลุกกระเทิบของอันทางไอ้แก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะ
เงียบเข้าไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ้าวบัดมากเลยเนาะ แต่ผู้เจ้าคนตอบได้ของ
บลาบลายังไปในโดนนั่นแหละ
เอาบกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิลงบ่ฮะ
สิลงบ่เนี่ย
ปอท่าโดดบ่ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่แม่นสิลง
เฮ็ดไปแล้วบาดนี้ช่างยาเพิ่น
ลืมปิดจอคุณใส่จอ
เออ ได้ได้บาทนี่
เย็นสบายแล้วบัดนี้
เย็นสบายชาวนาเลยเนาะ
หาหาใหม่มาบัดนี้ไอ้หาใหม่มา
อืม
หาใหม่มา
เอาใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอา
หาใหม่มาดัน
นี่ จบเทปละบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ก็ตามสไตล์เก่าอะไรบ่หน่อยเอ้ย เขาจะได้ยิบ เอานั่นขึ้นไอ้นั่นขึ้นนั่นขึ้น อ๋อ
ก็เลยบ่ยังยังมาจี
บ่บ่เป็นหยังเอาไอ้หมูนี่บัดนึง
อันนี้
เอาเยี่ยม
ต้องทำ
พี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วล่ะบ่ล่ะ ยังอีกบ่โดน อันนี้มึงนี่ ใกล้ไล่ละ นะ ถึงอยู่บ่เห็ดฮะ เอามึง นี่ยำมาเออเยี่ยมนี่ เข้าแล้วล่ะบัดนี้ ปะ มันจะเถียงแต่ว่าเขาเจ้ามุ่งตัวนี้ให้มันเจิดเด้
เราก็ไปตามเขาแล้วละ
เขาไปตามเขาเขาไปตามเฮา
นี่
โอ้โห ไอ้แก้วนี่ยังไม่นี่ นี่ เออ โอเคเอา สังกะสีคุณมืออันนี้เนาะบ่หน่อยเนาะ
เหี้ยนะ
คือเก่าได้ บ่บ่
เนี่ย เกิดอุบัติเหตุบุตรหมวกกันน็อกรถ
นี่เนาะอัน อันที่กัน
เออก็ก็ได้ มันมัน
ลงสาคนไล่ใจซื่อๆเนาะ
ลดลง
มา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 อีกบันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็คือสิเฮ็ด
เอาขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ
เอา
ทางอันอันไอ้แก้วกับบ่อย่าก็สิได้รางวัลแล้วแหละถ้าเอา
โอ้
ใกล้สิแล้วแล้วแหละ
วอลลี่บ่ลาได้เนี่ย
อ่า
โอ้สังสีดีเลย โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เฮ็ดเอาไว้แน่สิได้แล้วแหละ บ่ล่ะสิได้มอบรางวัลให้เพิ่นแล้วสิได้พาทั้งครอบครัวเพิ่นไปซื้อข้าวของก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
โอ้บ่ว่า เออ เออต้องได้จับไข่เนาะ
แม่น
จับไข่ธรรมดาเนาะ เอาจับไข่จับไข่พี่น้องเอ้ย
เอ้า เสียอีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่
เอาต่อ
บ่ได้ไป
ตาย จะได้ประพรคืออ้ยู่บ่
โอ
งาม
งามเนาะ
<laughs>
ลายเท้าเนาะ
คือถ้าห้ามกะสร้างจะเป็นพี่น้องเอ้ย ฮะ เออ
ประสบความสำเร็จเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
อ้าวพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
มาหนองมา
ก็สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย สำเร็จไปด้วยดีพี่น้อง <laughs> เอาเอาเอาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเย้สำเร็จเสร็จสิ้น <laughs> โอเค ปิดจ็อบ
สงสารเล่า
<laughs> เออเอาพี่น้องเอ้ย
สงสารเล่าตั้งแต่ได้มาเนาะ
สำเร็จเสร็จสิ้น เนาะ ในการนั่นเกาะกระเทิบน้อย ทางไอ้แก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไอ้แก้วป้ายมันนี่เออใหม่เนาะ ใหม่พอดีเลย ปิดจ็อบบัดนี้
มาใหม่มาเฮ็ดใหม่ไปดิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาสัญญาสำเร็จเลยสิไปหาซื้อกินกาแฟก่อน
เออ อ้าวพี่น้องสามเล็ดเนาะ
เบิ่งสิเบิ่งความเรียบร้อยก่อน
เย่ อ่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอา
โอ้ไปได้บ่พรซื้ออยู่บ่สักซี่นี่
มาตัวมือตัวมือ
ตบมือ
โอ
เร็วๆมาแก้ว
้
ตบมือ
มาเร็ว
ป้าซื้อเย็นเรียนเลยพี่น้องเอ้ย
ตบมือตบมือเออตบมือ
ดีใจบ่บาทนี่
ตบมือให้เจ้าของ
โดย
เอาห้องห้องลูกห้องเมียมาดู
สมเชยเจ้าของ
ห้องเมียมานำห้องเมียมานำ
ไปได้อันโครงสร้างคืออยู่แล้วเนาะ
โดย
คืออยู่นี่
คือคือคือพี่น้องเอ้ย
มาตรฐานอยู่
อ่ะ
แมนว่ามาตรฐานบ่
แม่น
พี่น้องเอ้ย ก็จะได้ปิดจ็อบ
แมน ปิดจ็อบแล้วงานนี่พี่น้องก็สำเร็จไปอีกแล้วหนึ่งขั้นตอนก็ว่าแมน
แล้วงานพี่น้องเอ้ย
โดย
ครับครับครับ
อื ม
อ่าเอานี่นี่ยอเตียงมานี่นี่
ซื้อเอียดเลียดพี่น้องสักซี่แบบบ่มีงดเลย
เบิ่งลูก
เอาเตียงมาเตียงมาจะได้มอบรางวัลให้ได้บัตรนี่
เบิ่งเดี๋ยว
ทำเตียงก่อน
แล้วเลย
โอ้จะมอบรางวัลเลยบ่บลานี่โอ้ย
เออมอบเลยแหละ
เบิ่งก่อนพี่น้องว่าไอ้แก้วเพิ่นสิได้ยังเอาขึ้นก็ได้ขึ้นขึ้น
เอา โอ้ย
ลูกชายเพิ่นจะขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเขาจักสิเฮ็ดจังได๋เอาก็ขึ้น
ปีนไปพุ่นอ่ะ
โอ้ปิ่นไว้นี่เนาะโอ้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาห้องเมียมานำห้องเมียมานำ
อืม
อ่า
ป้าเย็นดีรีได้บ่หน่อยนี่นี่
เนาะ
โดย
เนาะ
แมนแมน
โอ้เย็นดี
โคตรเย็นเลย
เย็นสบายชาวนาหรอนะ
พี่น้อง
แมน
แม่
บอกชนะกันนั่งกันแหละเดี๋ยวสิได้มอบรางวัลให้อีกนี่
เฮานี่
เออเป็นข่าวดีเออ
เฮ้ยเอาเอาจับจับกล่องให้หนังก่อนโมซักเอา
มามากันแหละเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาไว้นี่ ก็คือที่เรือนี่เฮาก็สิเฮ็ดให้เพิ่นปู้นั่นปู้นี่
อืม เอา
แต่สำหรับเบาสัญญาคำว่าไม่ดีแบบเบาอันนะฮะเฮาสิเฮ็ดแบบปัดลมปัดชายเลยนะมันแห้งคักบ่พรทนทานดี
อืม โอ้
แต่ว่าอันอันนี้ไม่จะเป็นเนาะเฮาก็เลยใส่แต่ปัดลมคันเฮาบ่ใส่ไปสิลมแห้งมันจะจีกพี่น้องเอ้ยมันจะจีก
แม่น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 
มันจะจีก
เอานั่งในเตียงก่อนเด้อบัดนี้อาหารเตียงกับไปซิดคุณหน่อย อืม หามเตียงกับไปซิดหน่อย
เฮาก็หนังบ่เฮ้ยเบาลี
เออนั่งแล้ว
เอาหนังกันเอา
นอนนั่ง
เออ
แขกรับเชิญเออผู้หนึ่งห้ามผู้หนึ่งนั่งมัน
คงเป็นสั่งเด้ เอาเข้าไปซิดซิดก่อนเออ
ไปซิดกัน
ว่าเช็ดช่วยไอ้แก้วได้รางวัลช่วยได้แก้วเฮา
เออเอา
โอ้ยยังดีแล้วหน่อยแก้วเนาะ
โดย
อืม
แขกผู้รับเชิญ
อ่ะพี่น้องเอ้ยกะเป็นรางวัลเงินสดอยู่เนาะ
แม่น
ห้าร้อยกีบก็สิว่า
เอา
กะบ่มีหยังหลายกะนำใจจากแม่ตู้ ยู เอส เอ เด้อ
โดย
ที่ว่าเพิ่นให้ช่วยทางอันหลังคาอันเฮ็
แม่น
โดย
ดอันทางชุมเจ้า
โดย
ก็เป็นรางวัลอันปลอบใจสำหรับอัน
โดย
อันครอบครัวขยันเนาะ
แม่นก็คือทางไอ้แก้วก็ขยันขันแข็งเนาะ
และเออ ขยันขันแข็งตั้งใจอยากได้อยากมีอีหลีเพิ่นก็
โดย โดย
มาไกลอ้ายมั้ย
สนับสนุนมาในด้านนี้เด้อ
โดย
โดย
เอาอันสิมีหยังอันอันตอบแทนเพิ่นบ่
ก็มีแต่คำอวยชัยพร
บ่มีหยังมีแต่อวยพรฮะ
โอ้โดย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 เอา
เนาะ
จักมีหยัง
เอาเอาเอาอวยพรให้เพิ่นแน่เอา
นะอวยพรนะ
ทาง
เอาอวยพร
เอาเอาให้ให้บ่าวสัญญาก่อน
ครอบครัว เอา ให้วัฒนานำอวยพรเลย
เอาเจ้าเปาเจ้าเว้าก่อน
เอาพระเจ้าอวยพรก่อนเฮาก็อวยพรนำหลังเนาะ
เอออย่า ว้าวติล่ะ
เออ อ่ะ
ขอบใจเด้อแม่ตู้แม่ตู้ทางใดวะ
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
อืม
ขอให้
โดย
รวยๆขอให้ได้เงินหลายๆกว่านี้อีก
โดย
สา
สาธุ
สาธุ
สา ธุ
ธุ
เอาเอาเอา
มาทางเฮาอีก
เอาเออสาธุ
สาธุเอา
อ๋อสาธุเอา
อ่าอันนี้อ่าสาธุอีกสาธุดินั่งดิเดี๋ยวเร็ว
สาธุดีๆลูก แดง
นั่งดีๆลูก
อ่า
นั่นให้แม่เบิ่งด้วยลูก
เออนั่งเร็ว
อืมให้แม่เบิ่งดูลูก
อืม
อ้าวเอานอบนอบลูกนอบ
เอา นบ
เออทางเฮาก็สิอวยพรให้เพิ่นเนาะ
นอบ
โดยโดยโดย
ก็คือทางบ่าวสัญญานี่ก็เฮ็ดช่วยเพิ่นก็ดีใจหลายพี่น้องทาง
โดยแมน
เอฟ ซีทั้งหลายเนาะก็คือเฮาก็สิมีแต่คำอวยชัยให้พรแม่นบ่อ้าย
แมน แมน
คำว่าสิให้ก็บ่มีหยังนอกจากมะม่วงทางหลัง
โด
เอ้ยแมน
แม่นบ่
ให้ถ้าบ่มี
คันบ่มี เอฟ ซีผู้ใหญ่ช่วยนี่โอ้
อาอายสัญญาเฮ็ดกับบ่ได้อยู่แล้วเออเฮาก็
คอยเป็นน้องคอยเป็นน้องจะเป็นอ้าย
อืม
เอาพี่น้องเฮาก็สิอวยชัยให้พรทางแม่เพิ่นจากยู
เพิ่นอวยพรให้ก่อน
เอส เอ แม่นบ่บ่ละ
เออแม่ตู้ ยู เอสเอ
สาธุเด้อแม่เด้อขอให้โศกใหญ่เข้าโศกใหญ่มหาศาลคันมีการมีงานอย่าตำลงให้สูงวิวให้เป็นคิ้วเป็นขันบ่มีวันสิต่อยต่ำคันมีการมีงานทำให้ได้ยศเลื่อนชั้นทวีขึ้นอยู่บ่เศร้าเด้อแม่เด้อขอให้โศกใหญ่เข้าก็มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อพอเด้ออย่าสู่มีความทุกข์เบียดเบียนตัวเจ้าขอให้เงินคำเข่าให้ไหลมากคือน้ำแกงให้อีแม่นางนับแต่แบ่งแรงเศร้านับบ่ไหวพุ่นเด้อสาธุ
สาธุเด้อแม
สาธุ
่
อยู่ดีมีแห้ง
อ้าวอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่เด้อ
ขอบคุญขอบคุณทางอัน
แม่น
อย่าเจ็บอย่าไข้
แม่ตู้เพิ่นเนาะ
หายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเพิ่นว่า
อัน
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย อืม
ก็สิได้มอบให้ทางไอ้แก้วน้ำอันอยู่เป็นเงินสดอยู่สองแสนเด้อ
โดย
เอาไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นเพิ่นว่าเก็บไว้
โดย
แม่น
ใช้ยามเมื่อเฮายามจำเป็น
โดย
ยามจำเป็น
แบบ บ่สำบงสบายอิหยังเนาะ
แม่น
ในส่วนของเครื่องมือหากินก็เป็นยงเป็นแยงอ่ะเพิ่นก็
โดย
สนับสนุนมาทางอันนั่นนั่นนำแน่เด้อ
โดย โดย
ในเครื่องมือหากินของเจ้าเอาเป็นเงินชุดเลยเอา
นอบ
สองล้านกีบ
โดยโอ
สองล้านกี้บ
อ้าวพี่น้องเอ้ยทางบ่อสัญญาก็อันเป็นช่างพี่น้องเอ้ยเออ้
อุ้ยได้บ่นะ โอ เอาขอบใจแม่เด้อขอบใจ
เอา โดย
ขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้
หลายๆเด้อแม่เด้ อ
เอา
อให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดย
สา
เอาโอเคพี่น้องหลังจากเฮาเฮ็ดอันแล้วเนาะโอ้เพิ่นก็จะเฮ็ดอันนี้เลย อืม ยังอยากต่ำสูงได
แม่น
อ๋อสิเฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ย
นี่ ประมาณนี้
ตอกออกตัวนี้เบิ่งคอนอยู่ใช่คอนมามา
หาแนวโน้นอันนี้ก็ได้ โน้นขึ้นก็ได้
คน
โน้นขึ้นจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
ให้ให้เฮ็ดเองก็ไม่ได้แล้วว่า
นี่มันจะตะแวะถ่ายคลิป เอาโน้นโน้นโน้น
การกินกันไต่
นี่โน้นน้อยหนึ่งนี่ โอเคนี่เอาปึ๊บฮะพอดีเลยได้ฮะ กับบ่ย่างอ้าย
เบิ่ง
ผู้ดีแล้วผู้ดีแล้ว
เอา
เออพอดีแล้ว
เจ้าเอาตัวใหญ่นี่เด้เอาตัวใหญ่มาไว้พี่ จับมามาดู เลือกมาพี่น้องเอ้ย ก็คือบอลอันซ่านเพิ่นหม่างแต่กกอันนั้นแล้วเนาะคูดแล้วเนาะ
เบิ่งดิ
แม่นเอาตัวใหญ่ลงมาไว้อยู่พี่เด้อ นี่นี่นี่ บ่เป็นหยังได้แหละซ้ำนี่ นี่โอเคบาทนี่ น้องเอ้ยไม่ไม่เลี้ยนล่ำกับว่าแมนเนาะ
อืม
อืม นี่ทึกแล้ว
ตัด
บ่ตัดกระยา
บ่วัดเรียนนี่
โอ้มันยาวโพดเอาก็ตัดทิม
มีดเดียว
ใช้อะไรได้ค่ะ เล็กตัดเด้
มีดใหญ่เฮาอยู่ไส
อายกับน้องพี่น้องเอ้ยจักหยอกกันช่าง อืม คักเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กับผู้ที่ได้อายมันกับบริคอยเพราะบันไดดอก
แม่น
อืม อันเด้ เป๊ะเป๊ะ บอลไวขั้วกับสบงสบายเนาะบัดบงดังไพ่บอลได้บอลดังไพ่
จากบาทนี่
คอยว่านี่แหละก่อน
นั่งข้างล่างตี
คือ
อืม
ที่แรกเฮาคิดว่าสิให้เฮ็ดอันบอลไวถวยทั้งนี้ได้
แม่น
ทางนั้นหันจะเป็นบอลดังไพ่
เอ้าแบบนั้นก็เอาไม่ฉัน ไม่ยาก
บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบาสัญญาสิขึ้นกันพี่น้องเนาะ แม่นแหละเฮาจะเฮ็ดไว้มุงถวยมุงนี้แต่แต่บ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ก็ได้
เป็นน้อยๆอะ
ความหมายว่าเฮ็ดซำนี้อายนี่ ซำนี้ ก็ได้ เพราะว่ามันยาวเด้
อันนี้มันใหญ่โพดเนาะมันยาว
อันนี้มันใหญ่โพดอันนี้เฮาก็ <coughs> ซำอย่างปู้อย่างป้าพุ่นแหละพี่น้องไอ้ตัวนี้เนาะ เอาเอาลงบาสัญญาสิเฮ็ดช่วยซั่น
นี่ไงดิ
เพราะว่าอัน เพิ่นเฮ็ดบ่อยากเก่งไปได้พี่น้องแล้วก็บ่อยากเป็นเนาะก็คือทางเฮาสิช่วยเพิ่นเนาะ เอาตอกออกอายมันบ่ด้นดอกตอกออกซื่อๆตะปูดอกเดียวดอกว่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ตกใส่หัวหัวแตกเลย
แม่พี่น้องเอ้ย ตะปูยังจะตอก
โอ้สิบ
ตะปูสิบเลย โอเคพี่น้องเนาะ คักแรกบัดนี้ ทั้งอ้ายเพิ่นขยันเฮ็ดหลังจากเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นก็อันเฮ็ดต่อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก็อันนั้นบ่อยากคักแต่ก็สิมาเฮ็ดให้เพิ่น ใส่ อันตอกก่อนอ้าย ตอกตะปูลงก่อน แม่นตอกตะปูลงก่อน ตอกตะปูก็ยังงด <laughs> เออคักแล้วอายเฮาพี่น้องเอ้ย
ขุดเอาเองอะดิวนี่เสียม
กัว
ปาโถ
มันขดเนาะตะปูขดเนาะ
มันยาว
แล้วตัดทิมเลยก็ได้บ่บ่บ่อันนั้นมาพี่ไอ้ งั้นมาพี่ แล้วก็จะตัดทิมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มันจะงดหน่อยหนึ่งเนาะ
นอนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาสิเอาแพร่ห้องหัวหัวกระโตดโตดนี่
พอดีบอกกันนี่ เออพอดีแหละสำนั้น แต่ว่างั้นออกเลยตะปูหันเพราะว่าทางนั้นสิได้อันเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ งันออกเลย เฮาจะให้จะไปตัดใหม่อันนั้นได้บ่ เฮาสิเฮ็ดให้ดีๆให้จะไปตัดใหม่สองอันอ้าย แต่บ่เอาไม้ติ๋วเอากกลิงดำก็ได้
มันหายากเลย
นี่นะนี่ แถวเหนื่อยนี่ แถวอันคะนองเนี่ยมาเพราะว่า อยากเอาไม้เนื้อแข็งอยู่นี่นี่ นี่กกอันนี้ก็ได้นี่นี่นี่กกแบบอัน เอาไปตัดเอาผลอยู่ผลหันเอาสองลำเอาซื่อๆ คอยสิเฮ็ดให้คักๆหล่น
เอาในคอกไก่ <laughs> ไปตัดไหม
บ่มันงดอันนั้น เอาสองลำได้นี่ คันไม้ติ๋วมันจังอ่อน เออเอาลำหนึ่งก็ได้นี่อ้ายได้แล้วลำหนึ่งนี่ลิงดำนี่ มันแข็งได้เฮาจะใส่ของนักก็ได้ อันนี้มันจังอ่อนไม้ติ๋วนี่
ไม่ใช่พาใช่เม็ด
แม่นพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องจังได้กาฝากไปตามไปติดตามคลิปหน้าพุ่นแหล้วเนาะคลิปนี้เฮาก็สิได้จบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาสิให้อ้ายเพิ่นไปตัดใหม่แล้วเฮาสิเฮ็ดให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้อง